ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระธุดงค์รูปหนึ่งนามว่า พระมหาอรัญ ผู้ตั้งใจออกเดินธุดงค์เพื่อขัดเกลากิเลส ท่านมุ่งหน้าเข้าสู่ผืนป่าลึกที่ชาวบ้านเรียกว่า ป่าคำรามเงียบ เพราะแม้ในยามกลางวันยังมีบรรยากาศวังเวงราวกับมีผู้คอยมองอยู่เสมอ ชาวบ้านห้ามท่านไม่ให้เข้าไป หลวงพ่อ ป่านั่นมีสิ่งที่ไม่ควรพบยามค่ำคืน แต่พระมหาอรัญเพียงยิ้ม ถ้าจิตมั่น ธรรมก็เป็นเกราะป้องกันได้หมด คืนแรกในป่าลึกค่ำนั้น ท่านกางกลดใต้ต้นยางใหญ่ ลมพัดเอื่อยส่งกลิ่นดินป่า แต่พอเข้าสู่ยามสอง เสียงฝีเท้าก็เริ่มดังรอบกลด ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นลักษณะของคนเดินลากเท้าช้า ยาว และหนัก พระมหาอรัญลืมตาขึ้น เห็นเงาร่างหนึ่งหยุดอยู่ห่างไม่ถึงสิบก้าว รูปร่างผอมแห้ง ผิวคล้ำดำเหมือนเงาไม้ ดวงตาลึกโบราวหลุมถ่าน มันกล่าวเสียงเบา ท่านผู้เจริญ ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนตื่น พระถามกลับอย่างสงบ แล้วโยมอยู่เฝ้าที่แห่งนี้ทำไม สิ่งนั้นนิ่ง ก่อนตอบเสียงเหมือนลมพัดผ่านโพรงไม้ ข้าหลงอยู่ในป่านี้นานนัก ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรับรู้ ข้าทิ้งร่างไปแล้ว เหลือแต่หน้าที่เฝ้าด่านทางของผู้หลงตนเอง พระมหาอรัญได้ยินเช่นนั้น ก็แผ่เมตตา ท่านสวดบทเมตตาพรหมวิหาร เสียงกังวานก้องในป่าลึก เงาร่างนั้นสั่นไหว ราวกับลมแรงพัดเปลวเทียน มันเอ่ยขึ้นครั้งสุดท้าย ข้าไม่เคยมีผู้ชี้ทางให้เลย ขอบใจท่าน จากนั้นร่างนั้นก็จางหายไปกับหมอก เหลือเพียงความสงบ ที่ป่ามอบให้ครั้งแรกในรอบหลายสิบปี รุ่งเช้า พระมหาอรัญออกบิณฑบาตและพบชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง พวกเขาตกใจเมื่อเห็นท่านอยู่รอดปลอดภัย ชายชราผู้หนึ่งกล่าว เมื่อก่อนมีพรานป่าเข้ามาแล้วตายหายไปในนี้ เขาเดินลากเท้าเพราะขาลากตอนโดนกับดัก ไม่มีใครพบศพเขาอีกเลย พระมหาอรัญเพียงยิ้มสงบ เขาไปดีแล้วโยม เขาแค่รอผู้มีเมตตามาเปิดทาง หลังจากคืนนั้น ป่าแห่งนั้นกลับสว่างไสวขึ้นอย่างน่าประหลาด เสียงฝีเท้าลากในยามค่ำก็ไม่เคยปรากฏอีกเลย คืนที่สอง เสียงกระซิบจากต้นไม้ หลังจากคืนที่พระมหาอรัญช่วยดวงวิญญาณพรานพเนจรให้ไปสู่ภพภูมิที่ควรไป ความเงียบสงบก็กลับคืนสู่ป่า ท่านเดินลึกเข้าไปอีกหลายยาน ตั้งใจจะปักกลดในผืนป่ากึ่งเขาที่ชาวบ้านเรียกว่า ดงช้างหลบเงา เมื่อพระมหาอรัญเลือกที่เหมาะตั้งกลดแล้ว ท่านก็ออกเดินสำรวจพื้นที่รอบๆ ป่าในบริเวณนั้นเงียบผิดปกติ แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็เบาราวกับมีใครสั่งให้หยุด ยามสอง ต้นไม้เริ่มเอ่ยเสียง เมื่อลมพัดผ่าน เหมือนมีเสียงกระซิบแผ่วลอดออกมาจากรากไม้ ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงที่มีเจตนา ท่านจุดเทียนเล่มเล็ก ตั้งจิตภาวนา พอสงบ เสียงนั้นก็ชัดขึ้น หลวงพ่อ ท่านได้ช่วยคนหนึ่งไปแล้ว แต่ยังมีอีกผู้หนึ่ง ยังร้องอยู่ใต้ดินนี้ พระลืมตาขึ้น ไม่มีใคร มีเพียงต้นตะเคียนใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าท่าน เอ่ยถามด้วยใจสงบ หากผู้ใดเดือดร้อนจริง จงบอกเถิด เราจะแผ่ส่วนกุศลให้ ต้นไม้นั้นนิ่งไปก่อนเปลือกไม้ส่วนหนึ่งลอกออกเบาๆ ราวกับแหวกออกเอง เผยให้เห็นรอยจารึกเก่าที่ซีดแทบมองไม่เห็น เป็นลายคล้ายตัวอักษรโบราณของชาวป่า พระวางมือบนลำต้น ตั้งสติแน่วแน่ ทันใดนั้นภาพหนึ่งก็แล่นเข้ามาในใจท่าน ภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวรุงรัง ใบหน้าเศร้า ตาแดงช้ำราวผ่านการร้องไห้ไม่หยุด เธอกระซิบในห้วงนิมิต ข้าถูกฝังเอาไว้ที่นี่ ถูกซ่อนเพื่อไม่ให้ใครรู้เรื่องความตายของข้า เสียงนั้นเหมือนสะอื้นจากใต้ดินลึก ทำให้ตะเกียงเทียนสั่นไหวโดยไม่มีลม พระถามด้วยความเมตตา โยม อยากให้เราช่วยสิ่งใด เธอตอบเบาๆ แต่เจ็บปวด ข้าไม่ต้องการแก้แค้น ไม่ต้องการให้ใครเดือดร้อน ข้าเพียงอยากให้ผู้คนรู้ว่า ข้าเคยมีตัวตน ขอเพียงคำสวดส่งให้ไปไกลจากที่แห่งนี้ พอสิ้นคำ ภาพก็ดับวูบ ป่าทั้งป่ากลับมาเย็นชื้นเหมือนเดิม แต่ใต้ดินกลับส่งไอเย็นขึ้น เหมือนกำลังรอการปลดปล่อย พิธีค้นคืนความสงบ พระมหาอรัญนั่งลง ตั้งเทียนดอกเดียว แล้วเริ่มสวดบทเมตตาให้ดังกังวาน เสียงนั้นก้องไปกระรอบดงช้างหลบเงา และไม่นานนัก พื้นดินใต้ต้นตะเคียนก็สั่นเบาๆ ราวกับผู้ที่ถูกลืมกำลังผ่อนลมหายใจเฮือกสุดท้าย ชั่วขณะหนึ่ง กลิ่นดอกไม้ป่าที่ไม่บานในฤดูกาลนี้ลอยมาแตะปลายจมูก พระรู้ทันทีว่าเธอได้ไปสงบแล้ว แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะจบ เสียงแผ่วหนึ่งก็เอ่ยขึ้น ไม่น่าจะมาจากคน แต่ชัดเจนราวพูดแนบหู ขอบใจท่าน แต่เส้นทางของท่านยังไม่จบ ดงนี้ไม่ได้มีแต่ข้า แล้วป่าทั้งผืนก็กลับมาเงียบสนิทอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบแบบมีอะไรซ่อนอยู่ รุ่งเช้าหลังจากเหตุการณ์เงาเด็กสลาย พระมหาอรัญเดินลึกเข้าไปในดงช้างหลบเงาอีก ระหว่างเดิน ท่านสังเกตว่าดินใต้เท้าอุ่นผิดปกติ เหมือนมีอะไรซ่อนตัวอยู่ข้างล่าง แต่ลมป่ายังคงนิ่ง ราวกับทั้งผืนป่ากำลังฟังการก้าวของท่านอยู่เงียบๆ ไม่นานนัก พระมหาอรัญก็มาถึงลานดินกว้างกลางป่า ตรงกลางลานมีรอยเท้าช้างขนาดมหึมา แต่ไม่ใช่ช้างธรรมดา รอยเท้านั้นมีห้านิ้วเหมือนมือคน และกดลึกจนพื้นดินยุบลงไปหลายคืบ ท่านพึมพำเบาๆ นี่ไม่ใช่รอยสัตว์โลกทั่วไป ขณะเดียวกัน ลมเย็นแรงก็ตีเข้ามาเหมือนมีใครสูดลมหายใจใหญ่จากด้านหลัง สิ่งมหึมาปรากฏ แต่ไม่ใช่สัตว์อย่างที่เข้าใจ เมื่อพระมหาอรัญหันกลับ ท่านเห็นเงาสีดำขนาดใหญ่ สูงเท่าต้นตะเคียน ลักษณะไม่ชัดเจนเหมือนหมอกหนาทึบจับตัวเป็นรูปร่าง มันไม่มีตาแต่รู้สึกได้ว่ากำลังก้มมองท่านอยู่ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากทุกทิศพร้อมกัน หนัก ช้า และแก่กว่ายอดไม้ในป่า ทำไมเจ้าปล่อยพวกเขาออกไป พระสงบไม่หวั่นไหว เพราะพวกเขาไม่ควรติดอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว เงาดำขยับตัว เสียงคล้ายกิ่งไม้พันกันกระแทกดังสะท้อน มันถามอีก เจ้ารู้หรือไม่ว่าที่นี่ไม่ใช่ป่าปกติ แต่คือเขตขังแห่งความกลัวของผู้คน พระไม่ตอบแต่ตั้งจิตอย่างมั่นคง เงาดำเหมือนจะยิ้ม แม้ไม่มีปากและเอ่ยเสียงลึกจนพื้นดินสั่น ข้าคือผู้ที่คนในป่าเรียกกันว่า เฒ่าเงา ผู้ดูแลทุกเงาที่ถูกทิ้งไว้ในป่าแห่งนี้